ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1229 ตอน หลวงปู่สวงอายุเท่าไหร่ อาจจะมีหลายๆคนที่มักที่จะมีคำถามเกี่ยวกับหลวงปู่สวงว่าจริงๆแล้วท่านคือใคร มีประวัติอย่างไร แน่นอนว่าคำถามเหล่านี้เหมือนกับเรากำลังถามว่า โลกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรอายุเท่าไหร่ สำหรับผมเองแล้วหลวงปู่สวงคือผู้ที่อยู่เหนือสมมุติ เป็นวิมุตติธรรมทั้งแท่ง ใครก็ตามที่เชื่อที่ศรัทธาหลวงปู่อยู่ในใจ ต่อให้ไม่มีวัตถุมงคลของท่านสักชิ้น ก็จะยังได้พบกับปาฏิหาริย์แห่งธรรมสำเร็จ ที่แผ่ออกมาจากองค์หลวงปู่สวง ผู้ที่ไม่เกิดไม่ตายอย่างจะแจ้ง ไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมได้พบกับปาฏิหาริย์หลากหลายจากองค์หลวงปู่สวง ทั้งที่ได้พบกับตัวเอง แล้วก็จากเรื่องเล่าของบุคคลต่างๆมีแง่คิดที่ว่า แม้ว่าหลวงปู่สวงจะทิ้งสังขารไปแล้วแต่ปาฏิหาริย์จากองค์หลวงปู่สวง ยังคงเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ดูเหมือนว่าจะมากขึ้นไปเป็นทวีคูณ หลวงปู่สวงผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม ฉายาสวรรค์มีตาเทวดาเดินดิน หลวงปู่สวง อริยะเหนือโลกตามลำดับ ไม่ข้องเกี่ยวกับกายสังขารของท่าน ที่ทิ้งไปแล้วเป็นเวลานานปีแต่อย่างใด ผมเองมีความเชื่อว่า ถ้าเราเชื่อมั่นเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่สวง ยกเอาองค์หลวงปู่สวงเข้ามาอยู่ในใจเราจริงๆแล้ว ก็เท่ากับว่า หลวงปู่สวงอยู่กับเรานั่นเอง ไม่ห่างไปไหนเลย ทั้งหมดอยู่ที่ใจของเรา ถ้าในใจของเรามีท่าน ท่านก็อยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังสามารถที่จะทรงอารมณ์ในสมาธิ โดยยกเอาหลวงปู่สวงเป็นนิมิตเป็นอารมณ์กรรมฐานเอาไว้ได้ให้มั่นคงในใจ ให้ชัดอยู่ในใจแล้ว ท่านจะพบว่าหลวงปู่สวง จะแสดงเมตตาธรรมให้ปรากฏแก่ตัวท่านเองไม่มากก็น้อย แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า หลวงปู่สวงดูแลเราอยู่โดยตลอด เป็นไปได้จริงๆเหรอที่ว่าหลวงปู่สวงอายุหลายร้อยปี ก็เป็นที่เล่าขานกันในหมู่ผู้ศรัทธาหลวงปู่สวงว่า ท่านมีอายุยาวนาน ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี หรือว่าอาจที่จะเป็นพันปีมาแล้ว ประเด็นของเรื่องนี้เป็นที่ค้างคาใจหลายๆคนมามากทีเดียว ทั้งนี้จึงอยากจะเสนอสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ ถึงอายุของหลวงปู่สวงที่มีอายุหลายร้อยปี คือโดยจะยกความเป็นไปได้ตามหลักทางพระพุทธศาสนาเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้น่าเชื่อถือมากขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็อย่าเพิ่งปรงใจเชื่อ แต่ว่าขอให้พิจารณาแบบ โยนิโสมนสิการในใจด้วย เหตุผลด้วยว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ตามที่เราทราบกันดีว่าการเล่าปากต่อปากผ่านมาหลายชั่วอายุคนเนี่ย และคนที่เล่าก็ตายไปหลายรุ่นแล้ว ผู้เฒ่าทางฝั่งอีสานใต้ ก็เป็นที่ทราบกันดี ผมเองก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์หาข้อมูลประวัติของหลวงปู่สวง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทราบอายุที่แน่นอนของหลวงปู่สวงได้จากผู้ใด ก็เพียงแค่รู้ว่า ต้องมีอายุหลายร้อยปีเท่านั้น หรือว่าบางท่านก็บอกว่าหลวงปู่น่าจะอายุเท่านั้นเท่านี้ แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่สามารถจะยืนยันได้ อายุที่บอกผ่านกันมาหลายตัวเลข ที่ยังไม่อาจที่จะสรุปได้ในเรื่องของอายุหลวงปู่สวง ที่กำลังถามกันมากว่า ท่านอายุเท่าไหร่ จริงๆแล้วก็คงจะไม่มีใครรู้ได้ นอกเสียจากองค์หลวงปู่สวงผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นผมเองจึงขอยืนยันความเป็นไปได้ถึงอายุหลายร้อยปีที่บอกต่อกันมาเท่านั้น บ้างก็บอกว่า ผมจะเป็นน้องชายของหลวงพ่อสร้อย ก็เห็นท่านมาตั้งแต่เล็ก จนปัจจุบันก็อายุเข้าไป70 ปีเข้าไปแล้ว แล้วถ้าหากว่าคิดคำนวณดูแล้วท่านก็คงจะไม่ต่ำกว่า275 ปีเป็นแน่ ส่วนหลวงพ่อสร้อยก็เคยได้บอกว่า หลวงปู่สวงท่านมีอายุ414 ปี เราก็จะเห็นว่ามีแต่คำบอกเล่าที่ไม่ตรงกัน เพราะว่าเป็นเพียงการคาดเดากันเท่านั้น จะถามว่าที่ผ่านมาบุคคลที่มีอายุมากกว่า200 ปีมีหรือไม่ คำถามนี้มีหลักฐานที่ยืนยันตัวบุคคลได้ เพื่อตอบว่า มีคนที่มีอายุมากกว่า200 ปีจริงๆ อย่างเช่น นายลีชุนยุงชาวจีน ผู้เกิดในปีค.ศ. 1677 แล้วก็ตายในปี 13 สิริอายุก็รวมได้ถึง256 ปี แล้วก็ตามประวัติของนายลีชุนยุงผู้นี้นะครับก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาได้พบเซียนผู้หนึ่ง สั่งสอนให้เขาปฏิบัติในการเข้าฌาน รักษาพลังชีวิตแล้วก็กินอาหารที่ทำให้ชีวิตยั่งยืน ซึ่งโดยมากก็เป็นพวกสมุนไพร ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่หลวงปู่สวงท่านจะมีอายุหลายร้อยปี ตามที่เล่าต่อๆกันมา แต่ว่าหลวงปู่จะมีอายุเท่าไหร่นั้น จะเป็นที่แน่นอนก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถตอบได้อย่างชัดเจน ส่วนหลักฐานที่ปรากฏความเป็นไปได้ว่า มีคนที่มีอายุมากกว่า100 ปีหรือว่ามากกว่านั้น ในพระไตรปิฎกพูดถึง สาวกที่มีอายุมากกว่า100 ปีก็ได้แก่ นางวิสาขา มีอายุไขถึง120 ปีเป็นต้น ส่วนอายุที่มากเป็นหมื่นปีก็ได้แก่อายุของพระพุทธเจ้า อายุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ มีอายุที่ต่างกันอย่างเช่น 1. พระกกุสันทพุทธเจ้า อายุไขเนี่ย 40,000 พรรษา 2. พระโกนาคมพุทธเจ้า อายุไข 30,000 พรรษา 3. พระกัสสปะพุทธเจ้าอายุไข 20,000 พรรษา 4. พระสักยมุนีโคดมพุทธเจ้า อายุไข 80 พรรษา 5. พระอริยเมตไตรพุทธเจ้าอายุไข 80,000 พรรษา เมื่อพิจารณาอายุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แล้ว ซึ่งมีอายุไขที่ต่างกันมาก หลายองค์มีอายุมากกว่า100 พรรษาเป็นหมื่นพรรษาเลยทีเดียว แล้วก็มีแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้นที่มีอายุไข น้อยกว่า100 พรรษา นั่นก็คือพระสักยมุนีโคดมพุทธเจ้า อายุไขเนี่ยเพียง80 พรรษาเท่านั้น แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วพระสักยมุนีโคดมพุทธเจ้า พระองค์ก็สามารถมีอายุได้มากกว่านี้ เพียงแต่พระอานนท์ ไม่ได้ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าเท่านั้น ดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นแต่เพียงการสนับสนุนความเห็นที่ว่า หลวงปู่สวงท่านมีอายุหลายร้อยปีเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงการยืนยันอายุที่แน่นอนของหลวงปู่สวง แต่ว่าที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ที่มีอายุยืนยาวส่วนใหญ่ เป็นบุคคลที่มีศีลมีธรรม ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท รู้จักการดูแลรักษากาย รักษาใจของตนเอง เรื่องราวของหลวงปู่สวงนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่มีความลึกลับที่สุดเรื่องหนึ่ง เนื่องจากแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยท่านอายุเท่าไหร่ อาจารย์วันชาติเป็นผู้หนึ่งที่ได้เดินตามรอยหลวงปู่สวง แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปฝั่งเขมร เพื่อที่จะให้รู้ความจริงเกี่ยวกับองค์หลวงปู่สวง จากการเดินทางเข้าฝั่งเขมร อาจารย์วันชาติกล่าวว่า เป็นการเดินทางที่ไปที่บ้านตาตา จากการพบปะพูดคุยกับคนพื้นที่ ซึ่งมีความนับถือหลวงปู่สวงเช่นเดียวกันกับฝั่งไทย ก็ได้เล่าว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นนักรบเก่า ท่านสามารถพูดภาษาสิงหลได้ด้วย คนแถบนี้เชื่อว่าท่านมีอายุมากกว่า500 ปี และก็เป็นไปได้ที่ท่านจะมีอายุยาวนานนับพันปีมาแล้ว เชื่อกันว่าหลวงปู่สวงท่านผ่านการบวชเป็นฤาษีมาก่อนด้วย แล้วก็ชำนาญเรื่องกสิณอภิญญามาแต่เดิม มีความชำนาญในการรักษาผู้ป่วยด้วยอำนาจจิต ส่วนองค์หลวงปู่สวงนั้นเชื่อกันว่าท่านเข้าออกเมืองบางบทเป็นประจำ แล้วก็ยังเชื่อกันว่า ท่านได้กินยาอายุวัฒนะจากเมืองบางบท เรื่องตัวยาอายุวัฒนะนั้นกล่าวกันว่า ในเมืองบางบทมีบ่อยาอยู่3 บ่อ เป็นบ่อตาย บ่อเป็น บ่อยา ในปัจจุบันมีผู้กล่าวว่า ตัวยาทั้ง3 บ่อน่ะเหือดแห้งไปแล้ว ความเชื่อส่วนหนึ่งก็กล่าวถึงตัวยาในบ่อว่า เป็นเม็ดยา เม็ดหนึ่งก็อาจทำให้อายุยาวนานถึง 1,600 ปี แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นแต่เพียงการเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้น อย่างไรก็ตาม คติความเชื่อของทางอาจารย์บัญชาเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลวงปู่สวง มีอายุยืนยาวได้นานนับร้อยนับพันปี ก็ต้องย่อมมาจากตัวยาวิเศษจากเมืองบางบทแน่นอน และเมื่อถามถึงกรณีการละสังขารขององค์หลวงปู่สวง อาจารย์บัญชาติก็กล่าวว่า สำหรับการละสังขารนั้น เป็นการแกล้งตาย เหมือนกับหลวงปู่เทพโลกอุดร เพราะว่าทุกวันนี้ยังคงมีคนพบหลวงปู่สวงในรูปแบบต่างๆอย่างเช่น มาเป็นเด็ก เป็นเณร เป็นพระหนุ่ม พระผู้เฒ่า ก็ยังมีปรากฏให้หลายคนได้เห็นอยู่เสมอ ท่านบำเพ็ญบารมีโปรดสัตว์ไปเรื่อยๆ คล้ายกับหลวงปู่เทพโลกอุดร เรื่องของหลวงปู่สวงท่านเป็นอจินไตย เห็นท่านเหมือนกับไม่เห็น รู้จักท่านเหมือนกับไม่รู้ ยากที่จะคาดเดาในสายตาหรือว่าความคิดของปุถุชนทั่วไป หนึ่งในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีโอกาสได้สัมผัสพบเห็นหลวงปู่สวง แล้วก็มีประสบการณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือ หลวงพ่อทองพูน วัดป่าโคกชาติ จังหวัดศรีสะเกษ จากการที่ได้ไปสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับที่มาที่ไป จนได้ผูกพันกับหลวงปู่สวงนั้น ท่านได้เมตตาเปิดเผยให้ฟังว่า ตัวของท่านนั้นเป็นคนพื้นเพเมืองสุรินทร์ มีพี่น้อง13 คน ตัวของท่านเป็นคนสุดท้อง เมื่อบวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนานั้น แต่เดิมท่านก็ไปศึกษาเล่าเรียนด้านการปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่ดุลอตุโล และก็หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ในขณะที่ท่านอยู่ที่สุรินทร์นั้น หลายครั้ง ได้ยินเขาร่ำลือเกี่ยวกับหลวงปู่สวง แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปกราบ จนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. 2531 ถึง 2532 ก็มีพวกคณะญาติโยม ได้พาหลวงพ่อทองพูนไปกราบหลวงปู่สวง ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ในขณะนั้นพบกับหลวงปู่สวงอยู่ในเถียงนากลางทุ่ง เมื่อหลวงพ่อทองพูนตั้งใจอยากจะศึกษาประวัติของหลวงปู่สวง ยอมเดินทางไปเพื่อกราบท่าน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามในคลิปหน้า อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ